Paris Museum Pass แบบนี้ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงโมนาลิซาของจริงแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาที่
ลูฟ
ลูฟอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ โดยใช้นี่ Paris Museum Pass แบบนี้ ก็คือสามารถ ก็คืออันนี้สามารถเข้า museum ในปารีสได้หลายที่มาก ก็คือเหมือนมันจะคือใครจะซื้อลองดูรายละเอียดนะครับ คือถ้ามาเที่ยวปารีสซื้อนี่ก็คุ้ม อันนี้เราซื้อมาจาก KKday ก่อนล่วงหน้า ก่อนที่จะมาที่นี่ มาถึงก็ใช้บัตรเนี่ยแตะเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน อันนี้อยากดูอะไร
อยากดูโมนาลิซา
สิ่ง ที่เราจะพามาดูวันนี้ก็คือภาพวาดโมนาลิซาดูเสร็จเราก็จะออกมาเลย
ของบ้าจริงเหรอ ออกเลยเหรอ ของจริง คือโมนาลิซาของจริงนะเนี่ย
ใช่ของจริงอยู่ที่นี่เลยครับ
เราจะมาดูว่าโมนาลิซายิ้มหรือเปล่า
ยิ้มไหม ไม่เคยได้ไปสังเกตใกล้ๆขนาดนั้นเลย
คือเขาก็ทะเลาะกันอยู่ว่าโมนาลิซายิ้มหรือเขามีความสุขหรือว่าเขาแบบ
ใช่ไหม ทางเข้าก็จะอยู่ตรงโดมพีระมิดตรงนี้นะครับ เป็นพีระมิดเนาะไม่ใช่โดม โดมต้องกลมๆใช่ไหม
ใช่ค่ะมันพีระมิดส่วนข้างในก็จะเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมแบบกลับหัว
ก่อนเข้าก็จะมีตรวจความปลอดภัยอีกหนึ่งรอบ
ด้วยก็
ไปเดี๋ยวเราขอเข้าข้างในก่อน ข้างในนี้ก็คือใหญ่มาก มันจะมีหลายประมาณ4ด้านนะครับ4ด้าน4โซน ก็จะแบ่งเป็นห้องๆ เดี๋ยวเราจะไปเอา โบรชัวร์แผ่นพับก่อนครับ หาทางเข้ามันก่อน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปด้านในแล้ว ก็คือเราจะไปที่จุดไฮไลท์เลยซึ่งเป็นโมนาลิซานะครับ มันจะอยู่ในฝั่งเดนอนฝั่งนู้น มันจะมีชื่อฝั่งอยู่ตรงประตูทางเข้าไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวมันจะมีโบชัวแจกด้านหน้าอยู่อะ เห็นไหมเข้ามาก็จะมีป้ายบอกเลยว่าโมนาลิซาเดินไปทางนี้นะ
Sorry
แล้วเราก็จะเดินตามป้ายไปเลยครับ คือถ้าใครมีแล้วมามีเวลาจำกัดนะก็ ไปดูโมนาลิซาแล้วก็รูปปั้นที่ว่าเห็นแบบเห็นจูอะ อะไรนะ
เอ้ยตรงจริงอ่ะ
ดูมีคนมาเติมหนวดโมนาลิซาไว้
อันเนี้ยวีนัสที่ควรจะดูกับอันนี้
ใช่เป็นสองอย่างที่ควรจะดู
ไปดูโมนาลิซาละ
เนี่ยเขาเข้ามาด้านในก็จะมีรูปปั้นตามที่ต่างๆนะครับ เป็นโซนตามห้องต่างๆ ก็คือศิลปะที่เนี่ย อวัยวะเพศอ่ะเขาก็จะปั้นเป็นอวัยวะเพศเลยเขาจะไม่ได้เซ็นเซอร์ไว้อ่ะแต่อย่างบางเมืองบางประเทศอะไรเงี้ยเขาจะเซ็นเซอร์เขาเรียกว่าอะไร คือเขาก็จะทำเป็นแบนราบไปเขาจะไม่ปั้นเป็นอวัยวะเพศขึ้นมานะ
คนโทนอันนี้หนูก็คิดดีไม่ได้เลย
<laughs>
คิดดีไม่ได้
คิดดีไหมนะ
อุ้ยอุ้ย
พระเยซู ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโซนแสดงภาพวาด ต่างๆเยอะมากแบบยาว ยาวไปสุดนู่นเลยโคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่มาก มันไปทางนี้เหรอวะ คนก็เยอะมากด้วยเช่นกันนะครับคือเขาบอกว่าเข้ามาที่นี่ก็ต้องระวัง มิ
ระวังมิด
ตรอะไรมิจฉา <laughs> มิจฉาชีพ
ฝรั่งเศสคือฝรั่งเศส
ก็จะเยอะมากนิดนึงนะครับ
อยากคือแบบอยากเอามือ
โพลี่พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยสิ แสดงความตื่นเต้นหน่อย
ตรงนู้นเป็นจุดโมนาลิซาที่โมนาลิซาแสดงอยู่ใช่แล้วเราต้องมี
เราเจอแล้วตรงนู้น อ๋อให้เขาให้ต่อคิวเข้าไปเหรอ
เนื่องจากว่าไม่งั้นเขาจะรุมกัน โอเคอยู่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะเอาไปอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงโมนาลิซาของจริงแล้วนะครับ ซึ่ง เขาจะกั้นไว้ไม่ให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่เห็นว่าตรงเนี้ยมีการป้องกันนิรภัยแบบแน่นหนามากๆ ติดกระจกแล้วก็ติดสัญญาณการขโมยอะไรเงี้ยแน่นหนามาก ทุกคนกำลังถ่ายรูปกันอยู่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรูปถ่ายโมนาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้ก็ได้เข้าไปดูแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ คือเขาจะจัดให้แบบเป็นรอบๆให้เข้าไปถ่ายรูปนะครับ มีการจัดคิวนะ ให้เข้าไปเป็นกลุ่มๆ แล้วก็ถ่ายรูปอีกกันสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไล่ออกมาให้กลุ่มใหม่เข้า ในห้องนี้ก็จะมีภาพวาดอยู่เยอะเลยนะครับ อันนี้ใหญ่มาก ภาพแบบ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะออกไปตามหารูปปั้นอีกหนึ่งรูปนะครับ รูปปั้นเมื่อกี้คืออะไรครับ
เป็น Venus of Milo เป็นรูปปั้น
เป็นคนผลิตไมโล
ที่ ไม่ใช่รูปปั้นสิเป็นรูปแกะสลักที่แบบว่า เขายังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนแกะสลัก แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้วเป็นเทพวีนัสด้วยหรือเปล่า
มันดังได้ยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
แต่ดังมากเลยนะ
อ๋อแต่ดัง
แต่
ฝรั่งเศส
มาก
คือตรงนี้รูปปั้นมีเยอะมาก แต่คือเป็นรูปเมื่อกี้คือแบบ คนตามหา
คือเป็นรูปปั้นที่ยังสมบูรณ์อยู่ด้วย
ทำไมอันนี้ถือไข่ยังไม่ดังอ่ะ
<laughs>
ทำไมตรงนู้นดังแขนก็ขานี่แขนก็
ไม่ไงคืออันนั้นนะมันเป็นเลสเหมือนแบบความแฝงในอะว่าแบบเขาเป็นเทพเจ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ฉันว่าไม่ใช่ <laughs> ฉันว่าเรื่องเกี่ยวกับความอ่อนช้อยความ
เออไม่น่าจะใช่เทพเจ้า
body ของเขาที่แบบมัน
มันแบบลงตัว
เออ
ยืนท่านั้นให้หน่อย
เนี่ย
ทิ้งไหล่ข้างนึง
ดูเป็นอวบอ้วนนะคนสมัยก่อน
ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นรูปแกะสลักเหมือนกัน แต่เป็นรูปแกะสลักที่แบบ มันเสียหายไปบ้างแล้ว อันนี้เป็นการโชว์
ไม่บ้างแล้วแล้วเยอะเลยแหละ
ไม่บ้างนะ
อันนี้เป็นการโชว์รู้ไหมจริงๆอ่ะ
เยอะเลยแหละ
อันนี้เป็นรูปของเขากำลังอาบน้ำเป็นท่าที่เขากำลังตักน้ำนั่งอาบ ให้กับลูกของเขาเดี๋ยวดูมาดูข้างหลังมาดูข้างหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูข้างหลังเนี่ยเป็นมือ ของลูกชายของเขาที่เหลืออยู่แค่นี้แหละ ที่หลงเหลืออยู่แค่นี้แหละคือมันเป็นรูปแกะสลักที่มันมีมาไม่รู้กว่าร้อยปีพันปี
อันนี้คือโค้ชโชว์
ตั้งแต่นู่นน่ะ ศตวรรษที่ เออ นู่นอะหลัง ปีนี้2000อะไรนะ
2020
2020อันเนี้ย
19เลย
ไม่รู้ไปเขียนถูก <laughs> นี่ไง
13เลยโอ้ นานมาก700กว่าปี
700 กว่าปีใช่
700 ปีเองเหรอ
600 700 ปี
อายุเท่าผม
ในนี้แบบรูปปั้นเยอะมากคือไม่รู้จะดูอันไหนก่อน
ไปดูอียิปต์ไหม
ไป
อียิปต์เออใช่อียิปต์
เดี๋ยวไปดูโซนอื่น
ซ้าย
นี่ก็จะเป็นเหมือนโมเดลโครงสร้างให้เห็นถึงขนาดของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับ ก็จะเห็นบอกว่า มันใหญ่มากๆเห็นปะ คือมันใหญ่และกว้างมากสร้างได้แบบคือฝรั่งเศสคือเขาสร้างตึกได้แบบอลังการมากๆจริง สุดยอดอะ ตรงนี้จะเป็นจุดพีระมิดกลับหัวใช่ปะ ที่ในหนังเขาบอกว่าอะไรนะ จะมีศพฝังอยู่ข้างล่าง
ใช่
ที่ในหนังบอก แต่ของจริงมันจะเป็นแบบ เหมือนแบบเขาเอาไม้มาวางเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรลงไปข้างล่าง ก็แถวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่คนแบบแวะมาถ่ายรูปกันเยอะๆมากๆก็จะเป็นอีกหนึ่ง
ถ่ายแบบมึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ทางเข้าหลักก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ทางเข้าหลักก็เป็นทางเข้าฝั่งหนึ่งนะครับ